สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างค่ะ พี่น้องอย่างแรกก็คือแกงฮังเลค่ะ แกงฮังเลนี่หนูสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะคะพี่น้องเพราะหนูเฮ็ดไปหลายคลิปแล้วค่ะ อันนี้คือกำลังเคี่ยวให้มันได้ที่ค่ะ พี่น้องกำลังใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมนี่หนูสิใส่หลังสุดแล้วค่ะ พี่น้องเพราะว่ามันสิถ้าใส่แต่เริ่มแรกเลยมันสิเปื่อยแหลกละเอียดบ่เป็นเม็ดเป็นหัวนะคะ พี่น้องพอเฮาสิกินค่ะ ใส่ลงไปจักสามสิบนาทีค่ะ พี่น้องปิดไฟได้เลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือเคี่ยวใกล้จะได้ที่แล้วเนาะค่ะ อีกเมนูหนึ่งก็คือคะน้าฮ่องกงราดน้ำมันหอยค่ะพี่น้องโอ้ยบ่แม่นคะน้าฮ่องกงค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ราดน้ำมันหอยค่ะ พี่น้องเว้าผิดเนาะค่ะเอามาลวกแล้วก็ราดน้ำมันหอยค่ะ พี่น้องแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือไก่ทอดกระเทียม ไก่ทอดกระเทียมงวดนี้จะเป็นไก่ทอดแบบเปียกเด้อค่ะ พี่น้องมันจะมีสองแบบ แบบหนึ่งคือแบบแห้งๆเอากระเทียมห้อยนะคะ พี่น้องแล้วก็อีกแบบเปียกนี่ก็สะพัดไปเลยค่ะเดี๋ยวเฮาค่อยมาเฮ็ดกันเนาะค่ะ พี่น้องช่วงนี้ที่เฮาเคี่ยวฮังเลอยู่ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวหนูสิพามาเฮ็ดเอ่อกวางตุ้งฮ่องเต้ราดน้ำมันหอยกันค่ะ เอาละค่ะพี่น้องก่อนอื่นเราสามารถทำการลวกกวางตุ้งค่ะ พี่น้องกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะค่ะมันก็จะใส่เกลือลงไปประมาณยิบมือนึงค่ะ พี่น้องแล้วก็จะใส่น้ำมันนิดนึง น้ำมันนี่เพื่อให้มันแบบมีความมันๆเหลืองๆนะคะพี่น้องแล้วก็เกลือนี่หนูใส่ไปเพื่อให้มันเขียวค่ะ แล้วก็นี่ค่ะคะน้าของเอ่อกวางตุ้งฮ่องเต้ ที่หนูเอามาค่ะ ก็ลวกประมาณห้าถึงสิบนาทีค่ะสำหรับผู้ใดมัก สุกแห้งสุกบ่แห้งเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ เวลานี้แล้วแต่เฮาเลยค่ะถ้ามักแบบกรอบๆแน่น้อยๆแน่ก็เอาสักห้านาทีค่ะพี่น้องแต่ว่าให้มักให้สุกเลยเอาสิบนาทีก็กำลังพอดีค่ะ แต่ว่าสิบ่กรอบเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าสิมีความเขียวงามค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ปกตินี่ถ้าเอาไปผัดกระแซบเนาะค่ะพี่น้องเอาไปเฮ็ดบะหมี่พวกบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงสิกระแซบแซบเลยค่ะพี่น้องคะน้าตัวนี้เอ้ยกวางตุ้งตัวนี้ แล้วก็เอามากินสดๆกับส้มหุ่งหิ้งแซ่บค่ะค่ะพี่น้องกรอบมันมื้อนี้เราจะเอามาราดน้ำมันหอยค่ะ ก็เฮ็ดบ่ต่างกันจากเอ่อคะน้าฮ่องกงราดน้ำมันหอยนะคะพี่น้องก็บ่ต่างกันหรอกค่ะก็เฮ็ดคล้ายๆกันค่ะ แล้วก็มันเอ่อแต่เวลาที่เฮานอกน้ำนะคะเฮาสินอกแค่น้ำเย็นซื่อๆเพราะว่าเฮาเฮาบ่จำเป็นให้มันมันกรอบค่ะพี่น้องเฮาแค่ต้องการให้มันเขียวนะคะเฮาก็เลยแค่นอกแค่น้ำเย็นค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคะน้าฮ่องกงนะคะพี่น้องเฮาต้องใส่น้ำแข็งลงไปนำค่ะเพื่อความเย็นจัดๆกรอบๆค่ะอันนี้เฮาบ่ต้องการให้มันกรอบ นี่ค่ะก็จะลวกไปเรื่อยๆประมาณสิบนาทีค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่เราจะได้กินได้ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะส่วนจะสีก็จะได้ นุ่มๆค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพอหอดสิบนาทีเราก็จะเอาขึ้นมานอกกับน้ำเย็นค่ะ แบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้องกินน้ำเย็นไว้จักสิบห้านาทีค่ะ แต่ถ้าเป็นหนูกินเองค่ะ พี่น้องหนูสิบ่หั่นเนาะค่ะหนูสิบ่หั่นจังซี่เลยหนูสิกินทั้งยาวๆสิเลยค่ะ พี่น้องแต่ว่าแม่เราผู้เฒ่าเดี๋ยวมันสิเกี่ยวข้อเกี่ยวข้างเราหนูก็ต้องหั่นให้มันน้อยลงค่ะ พี่น้องเอาละค่ะเนี่ยเข้ามาเฮ็ดหน้ากันต่อเลยค่ะ น้ำราดผักนะคะพี่น้องเราก็จะเอากระเทียมลงไปผัดค่ะ พี่น้องให้มันเหลืองหอมเหมือนเฮาสิผัดผักนี่แหละค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ผัดกระเทียมให้มันเหลืองหอมจน จนที่ว่าใส่ได้ค่ะ พี่น้องก็เติมน้ำมันหอยลงไปค่ะ แล้วก็น้องก็ขอบอกกันนะคะพี่น้องว่าแต่ละคลิปที่น้องเฮ็ดเนี่ยค่ะก็บ่ได้ว่ามีความรู้ถึงขนาดมาบอกหรือว่ามาสอนผู้ใดใดเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ามันคือการเฮ็ดกินของหนูแต่ละมื้อแต่ละเว้นที่เฮ็ดสู่แม่สู่เอื้อยกินอยู่นี่ค่ะพี่น้องแล้วก็ บางอย่างก็บ่มีหลักสูตรก็บ่มีการตวงกันหยังอยากใส่หยังก็ใส่คือตามใจเจ้าของนะคะพี่น้องอันนี้ก็คือเฮ็ดแบบว่าสื่อให้เห็นว่าชีวิตแต่ละวันของพวกหนูการกินกันอยู่ค่ะก็บ่ได้แม่นว่าเอ่อมีหลักสูตรเป๊ะๆพอที่ว่าบางคนเขามาเบิ่งว่าเอ๊ะเขาไม่ใส่ตัวนี้เขาบ่ใส่ตัวนั้นจังซั่นนะคะพี่น้องแต่อันนี้คือใส่ตามใจหนูค่ะพี่น้อง มักอีหยังชอบอีหยังก็ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันหอยนี่ก็ใส่ หลายส่ำนี้มันก็สิเค็มแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องหนูก็สิเติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำตาลนิดหน่อยเมื่อกี้แค่น้ำมันหอยไปนี่ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง น้ำตาลนิดนึงค่ะผู้ใดมักพริกไทยก็ใส่ไปนำค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำอีกหน่อยนึงค่ะ เพื่อบ่ให้น้ำมันหอยมันเข้มข้นเกินไปเนาะค่ะพี่น้องแต่ที่นี่น้ำมันก็จะใสหมดละค่ะมันจะบ่หนืดเราก็แก้ปัญหาด้วยการเติมแป้งมันลงไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเราก็ละลายแป้งมันลงไป มากหน่อยก็แล้วแต่เฮาด้วยค่ะมักเนืดหน่อยเนืดบ่หน่อยเนืดหลายก็ใส่ลงไปอีกค่ะ แค่นี้พอค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้เราก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องเราก็ไปราดกับกวางตุ้งฮ่องเต้เลยค่ะพี่น้องเรามาต่อด้วย เอ่อไก่ผัด กระเทียมค่ะพี่น้องกระเทียมพริกไทยหรือจะเอิ่นไก่ทอดกระเทียมพริกไทยก็แล้วแต่เฮาเนาะค่ะพี่น้องบางคนมันก็เอิ่นว่าทอดกระเทียมพริกไทยแบบเปียกเนาะค่ะหนูก็เอิ่นได้ทั้งสองอย่างหรือถ้าจะเอิ่นผัดกระเทียมพริกไทยก็ได้ค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือสามเกลอค่ะพริกไทยกระเทียมแล้วก็หาผักชีค่ะพี่น้องเอามาผัดให้หอมก่อนค่ะ ปกตินะคะพี่น้องถ้าเฮาทอดแบบแห้งกรอบๆเลยนะเฮาจะเอามาคลุกกับไก่ค่ะเฮาจะเอามาคลุกกับไก่สิเนาะค่ะพี่น้องแต่มื้อนี้เฮาจะทอดเปียกหรือว่าผัดเปียกๆแล้วแต่สิเอิ้นค่ะเฮาก็เลยบ่ต้องปรุงอิหยังใส่กับไก่เลยค่ะ เดี๋ยวเฮาผัดกระเทียมพริกไทยให้มันหอมกันค่ะพี่น้อง พอกระเทียมพริกไทยมีกลิ่นหอมนะคะเริ่มเหลืองค่ะหนูก็จะใส่ไก่ลงไปอันนี้เป็นสันในไก่นะคะพี่น้อง เปิดไฟกลางด้วยค่ะพี่น้องค่ะเปิดไฟแห้งมันสมัยขอบขางนะคะมันก็จะเปิดไฟกลางๆ นะคะ พอดีของการผัดแบบผัดนะคะพี่น้องเฮ็ดไก่ทอดกระเทียมแบบผัดเนี่ยค่ะเราจะได้กินพวกกระเทียมพริกไทยเบิดเลยเพราะมันจะกรอบไปในเนื้อไก่ค่ะ แต่ว่าผู้ใดมักกรอบๆเขาก็ทอดแบบน้ำมันเยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูผัดไก่ให้สุกกันค่ะพอไก่เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องเราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ผงผงปรุงรสนี้แล้วแต่เฮาจะใส่เนาะค่ะบางคนก็บ่ต้องใส่ก็ได้ นี่ค่ะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เฮาค่ะแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย อาหารไทยค่ะต้องมีหวานนิดๆค่ะพี่น้องแล้วก็ ขออนุญาตด้วยค่ะแขนบังซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ ซีอิ๊วดำดำนี่เฮ็ดพอเป็นสีซื่อๆค่ะพี่น้อง เปิดไฟแห้งๆเลยค่ะ เดี๋ยวละค่ะแล้วถ้าจะชิมรสตามใจชอบค่ะพี่น้องมักเข้มมักจืดมาจังไดค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องไก่ผัดกระเทียมพริกไทยค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้หนูเฮ็ดให้เบิ่งสองอย่างเนาะค่ะอย่างแรกก็คือไก่ทอดกระเทียมหรือจะเอิ้นผัดกระเทียมก็ได้ค่ะแต่ส่วนมากที่หนูหนูเฮ็ดอยู่นี่ค่ะจะเอิ้นว่าผัดกระเทียมแบบเปียกค่ะพี่น้องทอดกระเทียมแบบเปียกเนาะค่ะนี่ค่ะเพราะว่าข้อดีของมันคือกระเทียมกับพริกไทยกับรากผักชีมันสิกรอบไปอยู่ในเนื้อไก่ค่ะพี่น้องกินได้เบิดเลยค่ะ ก็จะมีแตงกวาค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำปลาพริกค่ะถ้วยนึงเนาะค่ะที่จริงมีเมนูนี้เมนูเดียวนี่ก็เอาอยู่แล้วค่ะพี่น้องไก่ผัดกระเทียมกับน้ำปลาพริกนี่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคะน้าเอาบ่แม่นกวางตุ้งค่ะ เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะเป็นพี่น้องเป็นกวางตุ้งต้นน้อยๆค่ะเอามาราดน้ำมันหอยนี่ค่ะพี่น้องกำลังแซ่บเลยกระเทียมนี่ค่ะ กระเทียมที่เฮาเอาไปผัดเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กินไปน้ำแซ่บค่ะพี่น้องเมนูนี้สำหรับผู้สาวที่ คิดว่ากินแต่ผักเบื่อลองเฮ็ดเมนูนี้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องแซ่บเจริญอาหารมากๆค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งอันนี้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ เป็นแกงฮังเลค่ะพี่น้อง แกงฮังเลที่หนูเคยเฮ็ดบ่อยๆเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ก็เลยบ่เฮ็ดให้เบิ่งก็เลย ให้เบิ่งตอนแล้วเลยค่ะนี่ค่ะแซ่บๆหมูติดมันหรือหมูสามชั้นค่ะพี่น้อง ตักใส่ข้าวกับกระเทียมเม็ดนี่ค่ะกำลังนุ่มๆแซ่บๆโอ้ยยอมรับว่า เมนูมื้อนี้มีแต่แกงฮังเลก็ได้หรือว่ามีแต่ไก่ทอดกระเทียมก็ได้ได้เบิดเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องมีทั้งสามอย่างก็ได้ค่ะ แล้วก็มีข้าวสวยฮ้อนๆคือเก่าค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะ พี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะ เขามาเว้านัวหัวม่วนเขามา บอกมาคุยมากินข้าวร่วมพาในกันได้ค่ะ พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะกำลังใจมาจ้ากินข้าวในกันค่ะ